สวัสดีครับ ผมนะครับกิตติ สตูดิโอนะครับถ่ายภาพพระเครื่องและสื่อพระเครื่องออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายงานนอกเหนือจากงานแต่งภาพพระเครื่องเนี่ยเรายังทำงานอื่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็มีลูกค้าส่งมานะครับ ครับลูกค้าบางท่านนะครับที่เคยทำแต่งภาพพระเครื่องกับเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยครับเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวนะมีกิจการส่วนตัวอยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่บ้านเขานะครับ ก็ส่งมาให้เราทำด้วยนะครับ เป็นงานเอ่อสัตว์ต้นไม้ งานอาหารงานเชิญนะครับ รับเชิญงานบริษัทงานสินค้าต่างๆครับ เราสามารถทำโฆษณารีวิวให้หมดเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านก็ถามว่านอกจากแต่งภาพพระแล้วเนี่ยยังทำงานอื่นได้ไหมนะครับ เราก็บอกทำได้หมดเลย ทีนี้เขาก็เลยส่งส่งตัวอย่างงานให้เราดูว่าทำได้ไหมเราก็ทำให้ดูครับว่าทำได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรกคือตัวอย่างรถยนต์นะครับ เรื่องการขายรถเนี่ยก็จะมีเนี่ยนี่ก็คืองาน จำนำรถเนาะ ก็ส่งมาให้เราทำนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน รถตู้นะครับ ให้เช่านะครับรถกระบะหกล้อสี่ล้อนะครับ ตู้ทึบนะครับ ก็ส่งมา เพราะว่าลูกค้าเซียนพระหลายท่านนะครับ ก็เล่นพระอย่างเดียวไม่ได้ครับ ก็ต้องมีกิจการอื่น มีงานอื่นทำเสริมนะครับ พี่นี้ก็ทำเต็นท์นะครับเอ่อขายเต็นท์นะครับ นี่ก็ทำเป็นเอ่อปลากัดนะครับปลาสวยงามนะครับ บางคนก็จะมีเพจส่วนตัวนะครับเนี่ยครับก็มีเยอะเลยนะครับ อันนี้งานของเราแค่เดือนเดียวนะครับ เนี่ย เดือนนี้ลูกค้าส่งมาเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยมาบอกว่าพี่ๆบางท่านเนี่ยเอ่อเล่นเล่นไก่ชนเลี้ยงสัตว์นกหมูสุนัขนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เป็นซุ้มไก่ชนนะครับ ก็สามารถส่งมาให้เราทำเป็นป้ายโฆษณาได้ครับ เอาไว้ลงเพจลงเฟซนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นขายแคนตัสนะครับ ก็มีสามารถใส่เป็นเป็นป้ายได้เลยนะครับ จะทำเป็นไวนิลนะครับ ได้หมดเลย ออกแบบให้หมดเลยนะครับ จะใส่ Facebook เอ่ยเบอร์โทรเอ่ยนะครับ ได้หมดเลย พิกัดอยู่ไหนนะครับ ติดต่อยังไงบ้างนะครับ เลขบัญชีก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกแบบให้รู้สึกมีความทันสมัยนะครับ เพราะสมัยนี้ก็สื่อโซเชียลนะครับ เป็นหลักนะครับในการซื้อขายในการค้าขายนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นนะครับ ขายไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างก็ส่งมาด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อกิจการของภรรยาครับ เพราะว่าพี่ๆพี่เล่นพระเนาะ ภรรยาก็เล่นต้นไม้ก็มีครับ นี่ อันนี้ก็เป็นซื้อขายไม้ด่างนะครับ ทำนามบัตรได้เหมือนกันนะครับ นามบัตรนะครับ ทำเป็นปกนามบัตรนะครับ ปก YouTube นะครับ บางท่านนะครับ บางท่านทำเปิดช่อง YouTube ก็ทำปกให้ด้วยนะครับ ออกแบบให้ อ่า อันนี้คือลูกจะบวชนะครับ ก็เลยส่งมาให้เราทำเป็นป้าย ขอกราบลาอุปสมบทนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่งภาพมาเราใส่รายละเอียดให้ ก็ไม่แพงครับ หลักร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นนำปกได้นะครับ จะเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบนอกเหนือจากงานแต่งภาพพระนะครับ งานบุญ งานแต่งงานบวชได้หมดเลยนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีนะครับ ออกแบบได้สวยงาม ถ้ามีตัวอย่างให้เราก็เราก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ โทรคุยได้ครับ แจ้งงานรายละเอียดงานนะครับ บอกได้หมดเลยนะครับ เป็นบัตรกำนัลนะครับ บัตร gift voucher นะครับ อวยพรปีใหม่ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็แปลกหน่อยนะครับ ที่นี้แกจะให้ ทำป้ายหาเสียงครับ นี่ นะครับ เราทำได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลย ช่วงนี้กำลังจะหาเสียงอยู่ด้วยนะครับ ก็ ใช้บริการเรา นี่ครับ พี่บางท่านก็เป็นเซลล์ครับ นี่ครับ เปิดส่งวัสดุนะครับ ทำการตลาดให้เขาเลย นี่ก็เป็นพวกเสริมความรักดวงฮวงจุ้ยนะครับ นี่นะครับ ครีมผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ดูดวงนะครับ โหราศาสตร์ก็มี นี่หวยก็มีนะครับ ออกแบบให้ราคาหลักร้อยนะครับ นี่ที่ทำเนี่ยเป็นไง ได้หมดเลย ก็คือประมาณนี้ครับเบื้องต้นนะครับ มันมีเยอะกว่านี้มากเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อขายพระเครื่องอย่างเดียวนะครับ ยังมีทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวงวดหน้าอีกทีนึงนะครับว่า รายละเอียดขั้นตอนการส่ง มาทำกับเราเนี่ย มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ฝากบอกพี่ๆทุกคนนะครับว่านอกจากแต่งภาพพระเรายังมีทำ ปกทำภาพโฆษณาให้ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทักมาทางไลน์นะครับ แอทกิตติ สตูดิโอ นะครับมีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ทางเพจก็กิตติ สตูดิโอถ่ายภาพพระเครื่องและสื่อพระเครื่องออนไลน์ ทางช่อง Channel YouTube ก็กิตติถ่ายภาพพระเครื่องนะครับ ก็ลองเข้ามาดูผลงานก่อนนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ